ขยับไปดูวงการคริปโตเคอเรนซีกันบ้างนะคะในบ้านเราก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการจัดเก็บภาษีคริปโต แต่ในอินเดียตอนนี้ประกาศออกมาแล้วว่าจะมีการจัดเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเพดานสูงสุดค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับทางอินเดียรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของอินเดียอย่างนางนิรมาราสิตามารันกล่าวในระหว่างการแถลงงบประมาณกลางบอกว่าธนาคารกลางของอินเดียเตรียมจะออกสกุลเงินรูปีดิจิทัลภายในปีงบประมาณถัดไปค่ะโดยการใช้บล็อกเชนแล้วก็เทคโนโลยีอื่นๆในการสนับสนุนด้วย โดยการเปิดตัวสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางอินเดียก็จะเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลครั้งใหญ่ด้วยแล้วก็เงินดิจิทัลจะถูกนำเข้าไปสู่ระบบการจัดการเงินตราที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีราคาถูกลงอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของอินเดียยังบอกว่ารัฐบาลอินเดียได้ตัดสินใจแล้วจะจัดเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งเป็นกรอบภาษีสูงสุดในประเทศสำหรับรายได้ที่มาจากสินทรัพย์ดิจิทัล แต่ถ้าเกิดกรณีที่เกิดการขาดทุนจากการขายสินทรัพย์ดิจิทัลจะไม่สามารถนำไปชดเชยกับรายได้อื่นๆได้ ขณะที่รัฐบาล รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีนะคะก็เตรียมที่จะออกกฎหมายเพื่อควบคุมการใช้สกุลเงินคริปโตแทนการห้ามที่เคยประกาศออกมาก่อนหน้านี้ รอยเตอร์เองก็รายงานข้อมูลด้วยค่ะว่าตอนนี้ในอินเดียมีนักลงทุนคริปโตเคอเรนซีประมาณ สิบห้า จนถึง ยี่สิบ ล้านรายแล้วก็ทั้งหมดถือครองทรัพย์สินประมาณ สี่แสนล้านรูปีหรือว่าประมาณ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับขนาดของตลาดคริปโตเคอเรนซีในอินเดียค่ะ เป็นยังไงบ้างสำหรับนักลงทุนอินเดียเริ่มแล้วนะคะเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศไทยของเราทั้งสามท่านและคุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ค่ะ
อืมก็รอดูอยู่ว่ารายละเอียดต่างๆของการจัดเก็บภาษีเนี่ยจะออกมายังไง
ค่ะ